เฮ็ดใส่หัวมันเฮ็ดยาก มันแต่งยาก มันหัวข้อมันสั่นมันหน่อย
นี่ อันนี้งานพิณนะครับ หน้าไม้มะริด กลางไม้พยุง นี้กรอบไม้ชิงชันนะครับ อันนี้ชิงชันตาตะกแตน กรอบนอกเป็นมะริด หัวมะริดนะครับ สรุปมะริดประมาณ 90% นะครับ ที่เหลือพยุงแล้วก็ชิงชันนะครับ 3 ไม้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วคอยฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงจะสุดๆแค่ไหนนะครับ สวิตช์ไฟนะครับ อันนี้ผมออกแบบเองนะ อันนี้3ทาง 3 ทางนะครับ volume เดี๋ยว volume เนี่ยเดี๋ยวสักพักผมจะทำเป็นปุ่มไม้นะ เป็น volume ไม้ น่าจะทำด้วยชิงชันตัวนี้นะครับ ลายสวยๆ เป็นคลาสสิก ปิดกลางด้วยพยุงนะครับ พยุง7สี ตะเคลือบนี่สีขึ้นแน่นอนครับ อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะ ยังไม่แต่งอะไร ผลงานอาจารย์ช่างวัดนะครับ แนะนำ แล้วก็ร่วมลงมือทำด้วย